วันนี้เป็นวันที่เจ๋งสุดๆไปเลยล่ะนี่ ยะเนี่ย ออกจะเลิกแล้วขนาดนี้แท้ๆแล้วทำไมต้องให้ฝึกอีกล่ะนี่
คิดจะใช้ไบเตอร์ฝึกหัดนั้นไปถึงเมื่อไหร่กัน
ถ้าฉันปรากฏตัวออกไป รูบี้ มันจะไม่ดีสำหรับเธอเองไม่ใช่เหรอ แต่ไหนแต่ไรการใช้กำลังพรากผู้ที่ทำพิธียอมรับและออกจากกันน่ะถือเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎนะ ถึงจะอ้างท่านฟีน่ายังไม่ตื่นก็เถอะ
หุบปากนะ นี่เป็นการกระทำเพื่อรักษา community ของพวกเรานะ ถ้าคราวนี้พลาดอีกแล้วก็ซากิ ฉันจะจัดการลงโทษนายด้วยการแช่แข็งซะเลยเป็นยังไงล่ะ
คนบ้าๆอย่างเธอกับไบเตอร์อย่างพวกเราก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ ตรงที่ไม่ได้มีอำนาจมากมายขนาดนั้นไงแล้ว
นี่ฉันนะ พูดในฐานะที่เป็นตัวแทนของท่านฟีน่านะ
構って甘えて見つめてキスして。
เดียร์ส อลวนรักจากฟากฟ้า
どうしてだかわかりません。わからないわからない。理由なんか後付けて後付け後付けてあなたに惹かれて私のときめき回路曲がり出した。真面目なのではなくてきっと素直になれないだけ。あなたが望むことはすべてわかります。I'm your slave あなただけは特別だから何でも言ってください。 I'm your slave あなただけを守るために私はここにいます。
ตื่นได้แล้
เอ่อเอ่ออะไรกันน่ะ
ว
ฮะ ดาดาสเกะ
ตื่น ได้แล้ว ตื่นได้อ๋ออุ๊
มันก็ตื่นอยู่แล้วไงเล่า
อืมอืม
อ้าอยู่นี่เองค้นพบมนุษย์ต่างดาวแล้ว
โถเอ้ยมีเรื่องให้หนวกหูตั้งแต่เช้าเลยนะ
อรุณสวัสดิ์จ้า
คุณฮารุมิ
พี่จะเป็นคนปกป้อง
เพิ่งกลับมาถึงญี่ปุ่นเมื่อคืนนี้เองนะ พวกเราอยู่แมนชั่นเดิมจะมาเมื่อไหร่ก็ได้นะ
ใครจะยังไง
เออเออเอองั้นเหรอครับ แล้วพ่อล่ะครับ
อย่างคุณเรนมาครอบครองเด็ดขาด
ก็ตั้งแต่บอกว่าจะไปแถบ阿拉สกาตอนออกมาจากคามชัสกาผ่านมาทางอาร์เจนตินาก็ไม่เคยติดต่อมาอีกเลยนะแต่ทิ้งจดหมายเอาไว้ด้วย
แบบนี้มันไม่แปลก
ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะจะพ่อไม่ได้ความนั่นน่ะ
ดูเหมือนจะมีขนมปัง
งั้นต้องขอไปรายงานตัวที่โรงเรียนมอต้นก่อนนะเอาละไปกันได้แล้วลูก
แม่ก็ไม่เห็นจะต้องรีบเลยนี่นาคบกับมนุษย์ต่างดาวแบบไม่บริสุทธิ์ใจได้ยังไง
ใครกันที่ไม่รู้สึกใจกันน่ะ
ทาเคยะคุงจะสนิทสนมกับมนุษย์ต่างดาวก็ได้นะ
แหมแม้แต่คุณฮารุมิก็
แต่ว่าต้องพยายามตั้งใจเรียนด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ
ไปก่อนแล้วจ้า
พี่จ๋าสุดสัปดาห์นี้หนูจะมาเฝ้าพี่ให้ได้เลยใครดูสิ นี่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  อยากขอซาตาได้ล่ะนี่
นัสกิกลับมาแล้วเหรอเนี่ยงั้นต้องคลึกครื้นขึ้นแน่เลย
คลึกคลื้นอะไรกันเล่าฉันละอยากจะลอยหายไปบนท้องฟ้าจังเลย
นี่เรนจังที่สถานีมีสตาร์บัคเปิดใหม่ด้วยนะ
แต่ตาบ้างนี่อะไรเหรอ
สตาร์บัคก็ร้านกาแฟไงไม่ลองไปด้วยกันเหรอ
ร้านกาแฟ ร้านสำหรับกินดื่มโดยเสิร์ฟชาและกาแฟ เรนน่ะยังไม่เคยได้ดื่มกาแฟสักครั้งเลยล่ะ
จริงเหรองั้นไปด้วยกันนะ
ถ้าหากทาเคยะไปด้วย
แหมอย่างอีคุฮาระน่าปล่อยเข้าไปเถอะ อ๋อต้องรีบเรียนแล้ว
อ้าวเลยจ้าเริ่มเรียนกันได้แล้วนะจ๊ะ เด็กไม่ดีที่ทำข้อสอบกลางภาคคราวนี้ตกรวมกันถึงสามจุดนั้นจะต้องเข้าเรียนซ่อมเสริมหลังเลิกเรียนหนึ่งสัปดาห์นะจ๊ะ แต่อาจารย์รับคนที่จะเรียนซ่อมเสริมแค่สิบแปดคนแรกเท่านั้นนะจ๊ะเพราะว่าถ้ามากกว่านั้นนะอาจารย์คงรับไม่ไหวแน่เลยละจ๊ะว้าย
ไม่จริงแน่
แค่
แย่เลยทำไงดีเนี่ย
หนึ่งสัปดาห์มันทรมานเกินไปนะ
เลย
สอบตกคืออะไรเหรอเนเนโกะ
เออถ้าเรื่องนั้นล่ะก็ลองถามเจ้าคนที่นั่งหน้าถอดสีตรงนั้นสิรู้ดีเลยล่ะ
ทาเคยะ
จะว่าไปตอนที่พวกเราอยู่ปีหนึ่งเนี่ยก็เราไปได้แบบบุดหวิดเลยนี่นา
เฮ้ยถ้าปล่อยไว้แล้วก็
ปีนี้คงได้เรียนซ้ำชั้นกันแน่ๆใช่ไหมะ ถึงต่อให้ไม่คิดจะเรียนม.ปลายด้วยเงินทองของพ่อแม่ก็เถอะแต่การที่ไม่สามารถเรียนได้จบมันก็น่าเศร้าจริงๆนะ
ยังไงก็ต้องคืนค่าโรงเรียนแน่ๆ ก็นั้นพูดเบ่งแบบนั้นกับพ่อไปนี่นาเพราะงั้น ต้องเรียนให้จบและพึ่งพาตัวเองให้ได้ฉันตัดสินใจแล้วนี่เพราะงั้นเดเนโกะ ยืมโน้ตหน่อยดี
ไหนว่าจะพึ่งตัวเองไงล่ะ
เนเนโกะซ้ำชั้นคืออะไรเหรอ
ถ้าเป็นกรณีของทาเคยะก็คือเลื่อนชั้นไม่ได้ก็ต้องเรียนปีสองซ้ำอีกครั้งไงเล่า
อย่าอย่าอย่าพูดเป็นลางแบบนั้นดิ
ถ้าหากซ้ำชั้นแล้วก็เรนก็จะซ้ำชั้นด้วย
ว่าไงนะ
ไม่ได้ยอมไม่ได้หรอกค่ะ
อ้าวมิวจัง
ขอโทษด้วยนะคะที่เข้ามาขัดจังหวะ ว่าแต่ว่าถ้า Dears คนหนึ่งสอบตก Dears คนอื่นๆจะได้รับความอับอายไปด้วยนะคะ
ก็เรนอยากอยู่กับทาเคยะนี่นา
แหม ท่านอิคุฮาระเหรอก็
ครับ
ถ้าอย่างนั้นนะก็เออคือว่าถ้าไม่รังเกียจแล้วก็ดิฉัน ดิฉันยินดีที่จะเป็นคนสอนพิเศษให้กับท่านอิคุฮาระเองก็แล้วกันนะคะ อ๋อ อ๋อไม่ค่ะไม่คือว่าเออถ้าคุณเรียนซ้ำชั้นไปด้วยดิฉันคงลำบากใจนะคะเออเห็นอย่างนี้ดิฉันนะในการเรียนรู้ขั้นต้นของ Dears ก็ได้ศึกษาจนถึงระดับพื้นฐานของมหาวิทยาลัยเชียวนะคะ
เออเออ
ไม่ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
ใช่แล้วใช้วิธีนี้ก็ได้นี่นาเป็นเดียสนี่นาเรนจะยังไงก็ช่างอะถ้าเป็นเธอต้องมองทะลุข้อสอบได้แน่ๆเลยอะ
เอ๋ มองทะลุ
เลิกบ้าสักทีได้มา เรียนกับเดียสน่ะมันน่าสนุกจะตายไป หลังเลิกเรียนไปเจอกันที่บ้านทาเคยะนะ
อ๋อด้วยความยินดีค่ะ
น่าสนุกจัง ดีจังดีจังน่าอิจฉาจังเลย
ถ้างั้นนายก็ไปด้วยคนสิ
เอ๊ะได้เหรอ
เออ
ฉันเอามองได้ได้ใช่ไหม ตื่นเต้นจังกระที่มีแต่สาวๆนุ่งชุดว่ายน้ำแล้วก็มีผุดโผล่แบบนั้นด้วยอ่ะอย่างฉันเนี่ยนะ
ไม่มีชุดว่ายน้ำแล้วก็ผุดโผล่แบบนั้นไฟ
เนียน่ะจะไปดวลกับคุณเรนนั่นนี่ ซากิหมายความว่ายังไง
รู้สึกจะยื่นให้ผิดคนละมั้ง
ไม่ได้ถามเรื่องนั้นซะหน่อย ยายเด็กฝึกหัดทำอะไรตามใจชอบ
วันนี้เนียน่ะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วล่ะนี่เพื่อท่านอาจารย์แล้วล่ะก็เพื่อให้เนียจบจากการเป็นนักเรียนฝึกหัดวันนี้เนียต้องทำให้สำเร็จให้ได้เลยล่ะนี่
โอ้คุณหนูเดียตัวน้อยนี่นะ เพิ่งจะออกขนมปังเสร็จพอดีเลยอ่ะ
ขนมปังช็อกโกแลตเหรอนี่
ชอบไหมล่ะ
วันนี้เนียน่ะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วนี่
อ่ะเอ้ย เป็นอะไรไปอ่ะ เชอะน่าเบื่อชะมัด
ตาแก
เอ้ยอะไรจ๊ะ
เอ๊ะเมื่อกี้รู้สึกมันจะได้ยินเสียงเดียนะ
ไม่ไม่ไม่อย่าพูดบ้าๆนะ และไอ้ค้อนยักษ์ที่ถืออยู่ในมือของเธอนั่นมัน
ก็ขอยืมมาจากช่างม้าเนี่ยแต่รู้สึกว่าจะไม่มีประโยชน์แล้วล่ะนะ
เอ้ยรอดแล้วเรา
น่าสนุกจังเลยจะได้มาบ้านของเรนจังแล้วล่ะนะ
นายก็มาที่บ้านฉันตั้งหลายครั้งแล้วไม่ใช่หรือไงกันล่ะ
บ้านของเรนจังจะเป็นยังไงบ้างนะ
ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกับเมื่อก่อนหรอกนะ
อย่างนั้นเหรอคะ
คุณฮารุมินะแต่งงานใหม่กับคุณพ่อของทาเคยะแล้วล่ะเนสกิที่เป็นน้องสาวก็คือลูกติดของคุณฮารุมิเองล่ะ เนสกิกับทาเคยะน่ะสนิทกันมากกว่าพี่น้องแท้ๆซะอีกนะ
อืมที่ท่านอิคุฮาระต้องอาศัยอยู่คนเดียวก็เพราะว่าครอบครัวไปต่างประเทศนั่นเอง คุณอิซึมิเนี่ยรู้เรื่องต่างๆของท่านอิคุฮาระดีจังเลยนะคะ
เออ ก็ เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนี่
โอ๊ยตายพวกเธอนั่นเองแหมแหมอยู่กันพร้อมหน้าซะด้วยสิสนิทกันจังเลยนะ
เออเปล่าหรอกครับคือทุกคนจะไปรวมตัวกันที่บ้านของผมนะครับ
อ๋ออะไรนะห้าคนเหรอไม่เบาเหมือนกันนะพวกเธอเนี่ยตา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 ยถ้าอาจารย์ไม่ติดเรียนเขียนพู่กันซะก่อนแล้วก็จะไปร่วมวงแล้วล่ะนะจ๊ะร่วมวงด้วย
อาจารย์พูดถึงอะไรอยู่ครับ
พวกเธอนะยังไม่มีความรับผิดชอบมากพอเพราะฉะนั้นจะต้องรู้จักป้องกันตัวให้ดี
เข้าใจแล้วล่ะจะป้องกัน
ดีมากดีมากจ้าเออแต่ว่านะอย่ารีบร้อนเกินไปจนถึงกับใส่กลับด้านกันเลยจ้ะถ้าไม่เข้าใจแล้วก็ให้คุณอิสมิสอนให้ก็ได้นะจ๊ะ
อาจารย์พูดอะไรอะหนูนะ
แล้วเจอกันนะจ๊ะ Take it or
อาจารย์ต้องเข้าใจผิดอะไรอยู่แง่ๆเลยแบบนี้
ก็ก็เป็นแบบนี้ทุกทีนี่นา
นี่เรนจังน่ะนอนบนเตียงหรือบนฟูกล่ะ
ที่แค่แบบนั้นน่ะจะเอาเตียงยัดเข้าไปได้ยังไงกันเล่า
ว้าถ้าไปเตียงนุ่มๆก็ดีนะสิ
อะไรเหรอคุยกันว่าฉันรูปหล่อมากอย่างนั้นใช่ไหม
เปล่าหรอกคุยกันว่าจะจัดการกับขี้หมายังไงดีต่างหากล่ะคะ
เยอะ เออมาถึงตัวนี้อย่างนั้นสินะ
งานนี้
เป็นอะไรหรือเปล่าลูกแมวน้อย
ต้องขอโทษอย่างสูงนี่
เหมือนกับแมวจริงๆด้วยนะ นี่ มือเท้าแบบนั้นน่ะกำลังฮิตอยู่เหรอ
ไม่รู้สิ
รู้สึกหิวขึ้นมาอีกแล้วล่ะนี่ แค่นี้น่ะเพื่อท่านอาจารย์แล้วล่ะก็ มันไม่เท่าไหร่หรอกนี่ เอ๊ะ ท่านอาจารย์ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างแล้วล่ะนี่
ถ้าอย่างนั้นนะเราเริ่มกันเลยนะคะวันแรกจะเป็นวรรณคดีกับคณิตศาสตร์ค่ะ
โอ้มิวจัง
หรือว่าเจ้านี่คือ
สรุปสาระสำคัญของแต่ละวิชาตามที่ตัวเองเข้าใจนะคะ
แค่มีเจ้านี่ก็สบายเลยละเนี่ย
สมกับที่เป็นมิวจริงๆนะ
มิว thank you นะช่วยได้มากเลยล่ะ
เออไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ
เออไหนดูซิเออนะนี่มัน
ขอประทานโทษด้วยนะคะนี่นะเอาไว้ใช้เองก็เลย
แหมเหมือนเด็กที่เพิ่งกลับจากต่างประเทศเลยนะ
นี่เรนจังห้องของเรนจังไม่มีเหรอไม่มีของฉันส่วนตัวเลยนะ
อยู่ตรงนี้
ว้าวว้าวว้าว อะ ตู้เก็บที่นอน ฮอกไกโด
ได้ยินว่าฮอกไกโดเป็นถิ่นกำเนิดของขนมปังเมลอน และเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเมลอนอีกด้วย เรนน่ะอยากไปกินเมลอนที่นั่นสักครั้งหนึ่งจังเลย นี่เป็นภาพภายในเมลอนที่เรนเป็นคนจินตนาการขึ้นมาเองนะ
ว้าวว้าวยอดไปเลยยอดไปเลยเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆตรงนั้นด้วยตรงนั้นด้วย
แค่เมลอนก็หายเธอกินหน่อยสิใช้ไม่ได้เลยจริงๆนะ
ไม่เอาหรอกแพงจะตายไปอะ
สุดยอดสุดยอดต้องถ่ายไว้ต้องถ่ายไว้
ก็อย่างที่ว่าล่ะค่ะท่านอิคุฮาระจนถึงตรงนี้มีตรงไหนที่ไม่เข้าใจหรือเปล่าล่ะคะ
เออคือว่าคงแถวนี้ล่ะนะ
อ่าก็แทนค่าเข้าไปตรงนี้แล้วที่เหลือก็เอามาปรับให้เข้ากับสูตรเมื่อกี้ไงล่ะคะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองอะ เออเออ
นิว เรนก็ไม่เข้าใจนะ
แล้วตรงไหนเหรอคะ
เรนไม่รู้ว่าตัวเองไม่เข้าใจตรงไหนนะ
ขนาดเธอน่ะยังไม่รู้ตัวเองไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยนะและแบบนี้ดิฉันจะไปรู้ได้ยังไงกันล่ะคะ
อืม ถึงจะเป็นเดียสก็เถอะ แต่คณิตศาสตร์กลับไม่ดีเท่าภาษาญี่ปุ่นหรืออังกฤษเลยนะ
ความสามารถด้านภาษาของเดียสนะถือเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดค่ะส่วนเรื่องอื่นๆนั้นจำเป็นจะต้องเรียนรู้ฝึกฝนเหมือนกับคนอื่นๆนะคะโดยเฉพาะคุณเรนถือเป็นกรณีพิเศษ
เดินทางสู่ฮอกไกโดที่น่าหลงไหลทำได้กินเมลอนแบบไม่อั้นด้วยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเธอฟังอยู่หรือเปล่าคะ จริงๆเลยนะเปิดตำราสิคะ หนังสือนั้นมันกลับหัวอยู่ไม่ใช่เหรอคะ เฮ้ย
อืม
ดิฉันละเบื่อกับคุณจริงๆเลยค่ะ
จะเป็นแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่กันนะ
เออ
ทำไมจะต้องทำให้หงุดหงิดด้วยก็
อะไรเหรอ
ก็ไอชีวิตที่คลึกครื้นแบบนี้ยังไงเล่า
ไม่รู้ ที่ฉันทำก็เพื่อไม่ให้เดียฉันต้องเสียชื่อเสียงไปนะคะเมื่อไหร่จะเอาถ่านอย่างคนอื่นเขาบ้างนะคะไม่เข้าใจ
ก็คงเป็นแบบนี้ไปตลอดชาติเลยมั้ง
นี่นี่เสื้อผ้าของเรนจังอยู่ที่ไหนเหรอ
จริงๆเลยอะค่ะ
แกน่ะกลับไปได้แล้ว
เฮ้ย รู้สึกเป็นห่วงพี่ชายจังเลยตายจริงน้องสาวของอิคุฮาระคุงนี่นา
เอ้ย
เอ๊ะอาจารย์ที่โรงเรียนพี่นี่นา
อ่าเล่นด้วยกันนะขอเล่นด้วยดิ
อุ้ย
ลงมาเลย
ปาร์ตี้สาสนเหรอตั้งห้าคนเชียวนะเนี่ยป่านนี้น่าคงเล่นมวยปล้ำกันอยู่แน่ๆเลย เอ้ยก็ก็คือว่านั่นหรือว่าจะเป็นเรื่องลามกมากๆเลยใช่ไหมคะ ว่าตายเรื่องนั้นนะนะพอเป็นผู้ใหญ่เต็มที่แล้วกล้ามเนื้อของหนุ่มๆส่วนที่มีมากเกินไปมันก็จะต้อง แข่งขันกันเป็น battle royale ที่น่าปรารถนาจริงๆเลยอาจารย์เองถ้าไม่ต้องไปเรียนเต้นซาลซ่าแล้วล่ะก็เออต้องเรียนถึงสองอย่างในวันเดียวแบบนี้ไม่ไหวแล้วนะมิสกินี่บ้าจริงๆบ้าจริงๆเลยบ้าที่สุดเลยตาย
ว่าอะไรกันนะ
ปาร์ตี้สาสนเหรอหน่อยอภัยให้ไม่ได้ เฮ้ยนี่คือสรุปสาระสำคัญต่างๆอะค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะมิวจะอธิบายเกือบหมดเลยนะเนี่ย
เราหยุดพักดื่มน้ำชากันสักหน่อยดีมาก
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะไปซื้อขนมมาให้นะ
เออเออถ้าซื้อของแล้วก็ฉันไปเองค่ะ
เรเรนก็
พวกเธอน่ะพักกันเถอะ
ค่ะแต่ว่า
ก็ทั้งสองคนขยันมาตลอดเลยนี่นาพักผ่อนสักหน่อยจะดีกว่านะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
คงจะพอละมั้งพวกเดียเองก็กินจุซะด้วยสิเออ ฮ่า ตายแล้ว อะไรกันน่ะยังมีชีวิตอยู่นี่นา เอะจ้า อะไรกันเนี่ยแค่หิวหรอกเหรอ จะเอ๋ย เดียสนี่
อร่อยอันนี้มันอร่อยมาก
นี่กินจนหมดเกลี้ยงเลยนะเนี่ยเอ๋ย
เติมพลังจะเต็มท้องเรียบร้อยแล้วนี่ต้องขอบคุณมากๆเลยนี่พี่ชายน่ะเป็นผู้ช่วยชีวิตเนียเอาไว้เช้านั้นนี่
นี่ เธอน่ะเป็นเดียสินะ
ชื่อของเนียอ่านออกเสียงว่าเนียนะนี่ยินดีที่ได้รู้จัก
หรือว่าเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนี่เนียยังอยู่ในระหว่างการเป็นนักเรียนฝึกหัดก็เลยไม่จำเป็นต้องโฮมสเตย์แล้วล่ะสินี่และเนียก็มีเป้าหมายจะไปเป็น biter อีกด้วยนี่
ไบเตอร์ อะไรเหรอ
ตามปกติแล้วถ้าเป็น biter จะต้องเกิดมาเป็น Deers ประเภท dog เท่านั้นสินี่แต่ว่าท่านสกิอาจารย์ของเนียน่ะก็เกิดมาเป็นเหมือนเหมือนกับเนียเป็นพวกประเภท sheep เหมือนกันแต่เพราะฝึกฝนจนสำเร็จเพราะฉะนั้นเนียก็เลยตั้งใจจะเป็นแบบท่านอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเล่นใช้ศัพท์เฉพาะทั้งนั้นเลยนะ สุดท้ายก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อ่ะแต่สรุปว่าไอ้ biter เนี่ยมันยอดมากเธอก็เลยอยากเป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วนี่เนียน่ะไม่ว่ายังไงก็จะต้องเป็น biter ให้ได้เลยนี่
น่านับถือนะเราน่ะ ยังเด็กอยู่แท้ๆแต่มีความตั้งใจไปให้ถึงจุดหมายด้วยเอาเป็นว่าในบรรดา Deers ที่เจอมาทั้งหมดเนี่ยก็มีเธอนั่นแหละที่มองไปข้างหน้าน่ะ แล้ว นักเรียนฝึกหัด biter น่ะมาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนี่แต่ก็เกือบลืมไปแล้วล่ะนี่เนี่ยน่ะมาเพื่อต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้น่ะสินี่ คนผู้นั้นมีชื่อว่าชื่อว่าอะไรวะ
มาเจอพี่ชายเล็กแบบนี้ด้วยล่ะหนูได้ยินตอนกำลังจะไปอพาร์ตเมนต์พี่จ๋าอาจารย์เล่าให้ฟังหมดแล้วล่ะเรื่องสาสอนอะไรนะแย่ที่สุดเลย
สาพูดเรื่องอะไรนะ
เนี่ยก็จะขอสาสอนได้ละนี่หาอะไรนะเด็กคนนี้เนี่ยแหมจะขอสาสอนได้ละนี่
ถ้าใจถูกมันสะ กรำตั้ง
หรือว่าเธอนะเป็นศัตรูที่ยายนี่พูดถึง
หนูน่ะไม่เคยเจอเด็กคนนี้มาก่อนนะว่าแต่เดียโซเนี่ยเป็นใครกันล่ะเนี่ยฮะนี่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 อยู่ได้
เนี่ยก็คือเมียไงล่ะนี่
เฮ้ยไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะแต่ดูเหมือนเขาจะชอบเธอซะแล้วล่ะจะเอ๋ย
อยากเป็นเพื่อนอย่างนั้นเหรอ นี่นี่โธ่แล้วทำไมรอบๆตัวพี่น่ะถึงได้มีแต่เดียสเข้ามาวนเวียนทั้งนั้นเลย
ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันน่ะ
เดี๋ยวสิเธอนะนะถ้าคิดจะตามหาคนก็อย่าดึงพี่เข้าไปพัวพันสิไปหาตำรวจซะไป
ตำรวจแล้วมันเป็นของอร่อยหรือเปล่าเลยนี่
ช่างมันเถอะนะเธอน่ะช่วยออกไปห่างๆพี่ชายของฉันได้หรือเปล่า
ถ้าเรื่องแข่งกัน
ยังไงก็ช่างเถอะหยุดสักที
เกิดเรื่องแล้ว
จะเอ๋ย
เออ
โอ้โห
ขึ้นไปทำไมบนนั้น
ยังไงอ่ะ
ใครเคลียร์
ยังไง
ได้ไหม
โอ้
ตายตายจริง โอ้ยแย่แล้วลูกแมวตัวนั้นเป็นอะไรไปอ่ะ
ขึ้นไปได้แต่กลับลงมาไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
คุณเกณฑ์ร้านขายปลานี่
ช่วยทีนะคุณเกณฑ์
อ่าอยู่นิ่งๆนะ หนูน้อยเอ้ยมามามาอีกนิดนึงนะ
โอ้ไม่ได้นะ ถ้ามันกลัวมันจะหนีไปทางสายไฟนะ
คุณเกณฑ์หน้าตาน่ากลัวนี่นา
ปล่อยเป็นแบบนี้เดี๋ยวก็โดนไฟดูดหรอก
อ่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
นี่นัสกิจะไปเอง
บ้าบ้านะอันตรายนะ
อะไรอะไร
อะไรเหรอ
อะไร
อะไร
โดดได้ด้วยดูดิ
โอ้โหอะไรเด็กนั้นน่ะ
นี่อันตรายนะ
ใหญ่นั่นน่ะทำไมเด็กขึ้นไปอยู่บนเสาข้างๆล่ะ
ถ้าเข้าไปใกล้ทันทีแล้วก็มันจะตกใจอะสิ
แกยังเกาเวลาเนี่ย
ทำไม
โอ้ยเดินบนสายไฟได้ด้วยอะ
เลยอะ
ฝึกกายกรรมมาแล้ว
เอาละลงไปด้วยกันเถอะนี่
นี่ดูเด็กคนนั้นดีๆสิ
เด็กคนนั้นเป็นเดียสนี่นะ
จะว่าไปก็เป็นเดียสตัวเล็กที่พักนี้เห็นอยู่บ่อยๆนี่นะ
ไม่เป็นไรต่อไปแกต้องลงเองได้แน่นอนเลยนี่เพราะเธอเป็นเด็กดีแล้วก็พยายามแล้วนี่นี่
อ้าว
อ้าว
หลีกไป Nice cat โอ้ยเจ็บก้นจังเลยอ่ะเอ้ยเธอก็ทำได้ไม่เลวเลยนี่
เธอเองก็เหมือนกันนี่
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ทาเคยะ
เหรอ
มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ
เอาเรน
เมีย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 นี่คุณเรน
อะไรเหรอ
เออแล้วเรื่องอะไรล่ะนี่
เจ้าเอ้ย
มีเดียสเพิ่มเข้ามาอีกคนแล้วเหรอแต่ขยะนี่สุดยอดไปเลยอะ
ฉันไม่รู้เรื่องนะ
นี่คุณคือคุณเนียที่เป็นไบเตอร์ไม่ใช่เหรอคะ
ไบเตอร์เหรอ
ทำไมคุณถึงได้
นี่
เออเดี๋ยวก่อนสิคะพี่นี่คงไม่คิดจะเก็บเอาไปเลี้ยงอีกตัวหรอกนะ
หมายความว่ายังไงนะนี่ไม่ใช่ลูกแมวสักหน่อยอะ
เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ เดี๋ยวผมจะพากลับไปเองครับ
ว้าวมีมาเพิ่มอีกแล้ว
ฮีคุง
มีการติดต่อมาจาก community นะครับขอโทษด้วยนะครับที่มารบกวนนี่คือของแทนคำขอโทษครับ
นี่นายตอนนั้นนี่
ตอนนั้นน่ะต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับ
เออไม่หรอกก็ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยอะ
คือว่าอ้าวเออเอ๊ะนี่คือเป็นผู้ชายเหรอ
ครับ ผมมีชื่อว่าคียินดีที่ได้รู้จักครับคุณอิคุฮาระนัสกิ
อ๋อเดี๋ยวสิทำไมถึงได้รู้จักชื่อของนัสกิด้วยล่ะฮะแล้วแถมยังสวมเครื่องแบบโรงเรียนนัสกิอีกด้วยอะ
เออคือว่าเรื่องนั้นก็อยู่มอต้นที่เดียวกันนี่ครับ
ว่าแล้วว่าเดียสน่ะไม่น่าไว้ใจจริงๆด้วยนี่ถ้างั้นดิฉันต้องขอตัวเหมือนกันนะคะ
เออ เออเออวันนี้ขอบคุณนะ
โทษนะคะที่รบกวน
เออ
ถึงจะยังฝึกหัดอยู่ แต่ไบเตอร์ของกองบัญชาการก็ได้มีการติดต่อโดยตรงกับนายท่านแล้ว ขนาดตอนนี้ยังแทบจะไม่อยากเชื่อเลยนะ
มีการติดต่อเร่งด่วนมาจากท่านรูบี้นะครับ แต่ว่าทำไมคุณเนียเขาถึงได้มาด้วยนั้น ก็ไม่ได้บอกถึงขนาดนั้นหรอกครับ อีกไม่นาน ทั้งสองคนอาจจะต้องแยกจากกันก็ได้นะครับ
เอ๊ะ
แล้ว การด่วนล่ะ
นี่แล้วมันคืออะไรเหรอ ไปก่อนอร่อยหรือเปล่านี่
เอ๊ะฮะ
นี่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 
Let's go 明日もハッピー Go go 不思議なハッピーみんなみんないらっしゃい。ハッピーコスモス。きっと私のプワワは感じたんだね。それは天然だって偶然だって飛んで飛んで騒ごう。ハッピーコスモス。絶対無敵でぽよよよん。間違えても気にしない。だったらなんとかなりそう。周りのことははいはい構わない。悪い空の彼方へときめき探して高く高くね。スリー、ツー、ワンで行くんだよ。未来の地図はどこにもありません。だから元気な笑顔で進みましょう。 Go! Go!
เรนอยากทำ อยากทำอยู่เสมอ
แล้วอยากทำอะไรถึงขนาดนั้นเหรอคะ
เดียสตอนต่อไป ลองมีประสบการณ์ไหม
นนั่นมันอันตรายเกินไปนะคะ